สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวพ่วงข้างรุ่นบรรทุกหนักนะครับ ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เป็นต้นแบบเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ ต่อเข้ามาทางของช่องทางของช่างปุ๋ยได้นะครับ ผมถ่ายดูให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้รุ่นโช้ค6ตัวนะครับ จะรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ900 กว่ากิโลกรัม โช้ค ฝั่งนี้3แล้วก็ฝั่งนี้อีก3ครับ ล้อนี่เป็นล้อแม็กส่วนยางนี่เป็นยาง เบอร์300นะครับลายรถบรรทุก แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างบนนะครับข้างบนตัวนี้เป็นปูพื้นสแตนเลสหนานะครับ ตัวนี้ความกว้างของพื้นที่นั่งนี่อยู่ที่ประมาณ27 เซนนะครับนั่งได้พอดีแล้วก็ข้างหน้านี่ก็ติดสแตนเลสกันลมให้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพ่น เป็นชื่อโลโก้ร้านและเบอร์โทรนะครับส่วนไฟข้างหน้านี่เป็นไฟ LED สว่างมาก ตัวนี้กันชนหน้าเสริมให้อย่างแข็งแรงครับ มี2ชั้น ชั้นล่างนี้แล้วก็ข้างบนนี้แล้วก็ใส่เหล็กหนา3 มิล รอบให้เลยนะครับ ส่วนพื้นไม้นี่เป็นพื้นไม้เนื้อแข็งนะครับ หน้ากว้างของไม้นี่จะ6 เซนติเมตรแล้วก็ ความหนาของไม้จะอยู่ที่ประมาณ1 นิ้วครึ่งนะครับ ผมปูให้ทีๆไปเลย เพื่อว่าของจะได้ไม่ตกหล่นเวลาวางของวางสินค้าอะไรนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านซ้ายครับระบบไฟ มาด้านหลังนะครับด้านท้ายระบบไฟไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายรถ10 ล้อนะครับเป็น LED 12 โวลต์นะครับ จะให้ความสว่างมาก จะมีไฟเบรก ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่นะครับทั้งสองข้างเลย ก็เสริมความปลอดภัยแล้วด้านหลังก็จะเป็น บังลมนะครับขนาดใหญ่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพ่นเป็นชื่อโลโก้ของร้านแล้วก็เบอร์โทรนะครับเผื่อลูกค้า ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาก็จะได้ติดต่อง่าย ครับผม ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ในหาดใหญ่นะครับหรืออยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงสามารถโทรมาสอบถามหรือว่ามาทดลองขับได้นะครับกับช่างปุ๋ยนะครับ เบอร์โทรครับ 0931 128 8821 นะครับโทรหาช่างปุ๋ยได้นะครับมาทดลองขับดูก่อนเข้ามาดูงานตัวจริงว่าเป็นยังไง อยากเพิ่มเติมยังไงอยากลดอะไรอยากเสริมยังไง สั่งได้ครับ สวยงามมากตัวนี้ โอเคนะครับขอบคุณมากครับกับการรับชมสวัสดีครับผม